เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม War Container สี่ Mod Nuclear War นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นคณะชาติจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ก็เอ่อเราจะต้องพิชิตจีนแดงให้ได้นะครับผมก็จะไหวไหมวะ ก็มาเริ่มกันเลยครับผม จะถอยมาก่อนแล้วกัน เอาละถอยมาแล้วก็โจมตี เฮ้ยสองร้อยโคตรแรง จะไหวไหมเนี่ย เออเหอะต้องเอานายพลคนเก่งๆละ นายพลคนเก่งๆ นายพลเอาของจีนดีกว่า เริ่มต้นของจีนเลยแล้วกัน จีนคณะชาติ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่แหละ คนนี้แหละโจมตีวู้โจมตีปืนใหญ่เฉียบ เฉียบมาก โอ้โห ทำไมตีแรงจังวะโจมตีโอ้โหเจ็บแทนศัตรูเลยเนี่ย โอ้โห เจ็บแทนศัตรูเลยอ่ะ โอ้โหโจมตี เฮ้ย หนึ่งร้อยสามสิบห้า พระเจ้าช่วย อะไรมันจะขนาดนั้นวะ ไหนๆก็ละเอาชูคอฟมาแล้วกัน เดี๋ยวชูคอฟกอกี้ชูคอฟ นี่ ไม่รอดแกไม่รอดแน่ อ้าว เรียบร้อยฮะ ไปเลย เราต้องใช้วิธีล้อมถึงจะทำให้เรามีโอกาสชนะมากขึ้นได้แน่ๆปกป้องบ่อน้ำมันไว้ทหาร เออมันมีกองเรือด้วยวะ ปิดปากอ่าวเลยแล้วกัน นี่ปิดปากอ่าวไปเลยคงมีแค่ท่าเรือเดียวแหละ ปิดปากอ่าวไปเลย อ้าว ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเค เอ่อ เอาละทหารยิง เฮ้ย มอท่านี่หว่า เฮ้ย รถถังคันนี้ โคตรชอบ เอามาตายมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราจะเอาของจีนมาไม่ใช่เหรอ เออ ไม่เป็นไรหรอก โอเคทางนี้ต่อเลย อ้าว เรียบร้อยฮะ อืมหนึ่งเก้าสี่เก้าควรจะมีปืนที่ดีกว่านี้แล้วไม่ใช่หรอวะ ที่เบสยังอยู่ก็ยังดี หืมเวียดนาม เวียดนามของแท้ โอเคตัด เดี๋ยวผมตัดไปก่อนเลยนะครับผม บ๊ายบาย เอ้ย ไม่ใช่ ยังไม่ได้จบคลิปนาตัดเลยแล้วกัน เอาละมาแล้วครับ โอเค จีนเหมา เหมามันจะต้องแพ้พวกเรา พวกเราคือจีนก๊กมินตั๋ง โอเค ทหารเราต้องชนะนะ นี่แน่ ว้าเจ็บแทนเลยอะ โอ้โห เจ็บแทนเลย ยิง อาฮ่ากำจัดไปได้แล้วหนึ่ง กำจัดเหมาด้วย เออ ดูเหมือนยุทธวิธียุทธวิธีแบบนี้มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยิงเลย เอ้ยสองพันเอ้ยไม่ใช่สองร้อยเฮ้ย อู่ท่านกำลังจะแตกแล้ว โอ้เมืองทรงจริงก็ยังกำลังจะแตกอีก หมอท่ามาก่อน นี่ กำจัดไปแล้วหนึ่ง โหทำไมคอมมานโดกากจังอะ กำจัดแนวหลังก่อนแล้วกัน นี่ปืนใหญ่ยิงทีเดียวเลย เดี๋ยว นี่มันปืนใหญ่ anti-tank ไม่ใช่เหรอ โดนยึดเมืองละไม่เป็นไรหรอก ยิง ไหนลองดูสิ โอเค ยังโชคร้ายไม่เบาเลย โชคร้ายไม่เปลี่ยนเลยเนี่ย โอเค เอาทหารเข้ามาก่อน ยิง เราต้องยึดเมืองนี้ให้ได้ จีนก๊กมินตั๋งของเราต้องชนะสงครามกลางเมือง เอ่อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อเมริกามีโมเดลสวยๆแล้วทำไมเรายังเป็นโมเดล ของเกมหลักอยู่เลยเนี่ย เอาเราปิดปากอ่าวมาเลย นี่เป็นไงปิดปากอ่าวเออ หวังว่าเกาหลีใต้จะไม่มา หวังว่าเกาหลีใต้จะมาช่วยนะ เอ่อ มันยังมีตรงไหนอีกเนี่ย อ๋อตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเคตัดกัน นี่มันก็เอ่อสามเทิร์นแล้วนะเรายังยึดเมืองจากมันไม่ได้เลยมีแต่มันที่ยึดเมืองจากเราเนี่ย ถอยก่อนนะครับผม สู้ไม่ได้ถอยครับผม วิ่ง วิ่ง ของดีจัดครับ ยิงปืนใหญ่ เอ จุก ไปตีเขาแต่เราจุก นี่ คนล่มคนล่มอยู่ไหนนี่ไง ยึดได้แล้วหนึ่งเมือง อืมถอยก่อนดีกว่าไหมเออเข้าไปข้างในลึกอีก เข้าไปแนวหลังมันเลย นี่เป็นไงโซเวียตสามารถยึดที่นี่ นี่ได้แล้วที่นี่กลายเป็นของจีนไปแล้วไงล่ะ อ้าวเฮ้ยทำไม มันแข็งแกร่งอย่างนี้เนี่ย ถอยก่อนดีไหมเนี่ยถอย อ่า ที่นี่ โชคร้ายจัง มอท่ามาเถอะ อืมเวียดนาม ใน ในชีวิตจริงเวียดนามชนะนะแต่ทำไมในนี้เวียดนามเหมือนจะไม่ชนะเลย อู่ฮั่นโดนล้อมไปแล้ว รอบหนึ่ง เน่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 เพอร์ชิง เพอร์ชิง อันนี้ไม่ต้องเชี่ยวชาญ นี่ไง ยิง ฮ่าเป็นไง damage สองร้อยเลย โอ้โหทำไมได้แค่หนึ่งร้อย ไปช่วยกองเรือสหรัฐดีกว่า เราช่วยเขาเขาไม่ช่วยเรา เวียดนามแพ้แล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ กรีก ก็แพ้แล้วครับผมเป็นกรีกแดงนะครับผม เดี๋ยวต้องเรียกว่ากรีซไม่ใช่เหรอวะ โอเคครับ turn นี้จบก็ไม่ต้องละ โอเคเข้ายึดเลย อือหือจุกแทนเลยครับแบบนี้ อืม โอเค อ่ะ เข้าเมืองนี้จะรีรอ หืมนานจริงของเรา กำลังจะแตกแล้วนะเนี่ยโอ้โห เก่งเกินหรือว่าเรากากวะ คือ อ่ะ อืม โอเค โอเค อืมตอนนี้ แพ้แน่เลยว่ะ จ้า โอ้ย ขอหน่อยได้ไหมเนี่ย อย่างน้อยก็ปืน anti-air โอเค ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย อ้าว